สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ Watt Chano ค่ะ วันนี้จะพาทำไก่ต้มฟักนะคะ ใส่เห็ดหอม เนื้อฟักฉ่ำๆอร่อยๆค่ะ มีฟักเขียวลูกใหญ่ลูกหนึ่ง น่าจะใส่ไก่ได้สักประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ใช้เป็นสะโพกไก่และปีกส่วนบน ใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ โดยที่เราจะนำเห็ดหอมแห้งเนี่ยแช่น้ำไว้ให้นิ่มก่อนนะคะ ทำน้ำซุปให้หอมด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทย อันนี้จะใช้พริกไทยดำประมาณสิบเม็ดนะคะ และเกลือประมาณหนึ่งช้อนชาโขลกรวมกันให้ละเอียดเลยค่ะ นำฟักมาปอกเปลือกเอาไส้กลางออก หั่นเป็นชิ้นขนาดตามชอบนะคะ ในที่นี้จะทำชิ้นใหญ่นิดนึง เวลาที่เราตักทานเนี่ย จะได้ฟักเนื้อฉ่ำๆเต็มๆคำอะค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดแล้วใส่ไก่ลงต้มเลยค่ะ ใส่เห็ดหอมลงต้มพร้อมกันค่ะ จะได้หอมๆ แล้วก็ช้อนฟองออกนะคะ พอช้อนฟองออกหมดแล้วเนี่ย เราก็จะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้อะค่ะ ใส่ลงไป เพราะว่าถ้าเราใส่ก่อนหน้านี้เนี่ย เราจะช้อนฟองไม่ได้อะค่ะ น้ำซุปครั้งนี้เนี่ยจะไม่ออกใสนะ เพราะว่าเราใช้พริกไทยดำอะค่ะ มันจะออกสีเข้มนิดนึง เสร็จแล้วใส่ฟักที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ แล้วต้มต่อจนกว่าฟักจะสุกนิ่ม ใช้เวลาต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ จะเห็นว่าพอฟักสุกเนี่ย ไก่ก็จะเปื่อยพอดีอะค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ไก่ต้มฟักที่หอมกรุ่น เนื้อไก่นุ่ม และชิ้นฟักฉ่ำๆอร่อยๆแล้วค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามด้วยนะคะ